สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced 4G ที่เร็วที่สุดจาก AIS D-Malt เครื่องดื่มมอลต์สกัดรสช็อกโกแลต ไทยประกันชีวิต
ถามว่าถ้าไม่เจอน้องจะรับคีโมไปได้นานแค่ไหน ก็คือภายในสงกรานต์
อาการปัจจุบันล่าสุดที่คุณเห็นเขายังเดินเหินได้ไหมยังใช้ชีวิตได้ปกติไหม
ใช้ชีวิตปกติไหม ก็คงไม่ปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้พอเข้าไปรับคีโมเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลทุกวันนะครับ รับคีโมวันละ2 รอบที่โรงพยาบาล จากนั้นก็รับแพ็คกลับมาที่บ้าน แต่น้องสภาพจิตใจก็ ดีมาก อย่างหนึ่งที่ผมว่าน้องมีความสุขนะครับ จากผลพลอยได้ของการที่เราทำแคมเปญเนี่ยไม่ใช่เพื่อหาคนที่จะ match กับเขา เขาก็รู้ว่าเวลาของเขามีจำกัด แต่อย่างน้อยสิ่งที่น้องได้เนี่ยก็คือฉันมีความหมาย กับคนอีกทั่วไปเพราะเขาไม่ใช่คนเดียวที่เป็น
และจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่เป็น
ถูกต้อง นะครับ
ชื่อโครงการคือ Match for Lala แต่จริงๆมันคือ Match for ทุกคนในโลกนี้
ใช่ครับ การที่มีแคมเปญนี้ขึ้นมา ใช่เราหวังว่าจะเจอแมทช์ให้กับน้อง แต่ถ้าไม่เจอเนี่ยแน่นอนข้อมูลทั้งหมด ก็ไปอยู่ในศูนย์กลาง ซึ่งจะเป็นประโยชน์แน่นอนกับคนในอนาคต
ใครสักคน
ใครสักคน
ซึ่งอาจจะเป็นใครก็ได้ญาติเราก็ได้ก็ไม่รู้
ใช่
วันนี้เพื่อให้โครงการนี้รายการในคืนนี้เป็นประโยชน์เราก็พยายามนึกว่าแล้วจะมีอะไรทำให้ท่านผู้ชมหรือใครก็ตามกังวลว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเป็นผู้ อยากจะบริจาคเพราะฉันกลัวอะไรก็แล้วแต่เราจะทำให้ท่านกระจ่างว่า ท่านมีแต่ได้บุญและท่านไม่มีทางเป็นอะไรเลยเรามีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ ได้โชคดีกว่าผมผมอยู่ในทะเบียนมา9ปียังไม่ได้ช่วยใครแต่เขาคนนี้เป็นคนที่ได้ช่วยชีวิตผู้อื่นไปแล้วคุณสิทธาแสนสมบูรณ์สุขครับเรียนเชิญครับ เชิญนั่งครับ คุณสิทธาเป็น ชายหนุ่มคนหนึ่งในประเทศไทยอายุเท่าไหร่ฮะ
24ครับแล้ว
ทำงานอะไรฮะ
เป็นฟรีแลนซ์ครับเป็นนักแปลครับ
เป็นนักแปลก่อนหน้านี้บริจาคโลหิต
เป็นประจำตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยครับ
แล้วเกี่ยวข้องกับการบริจาคสเต็มเซลล์แสดงความจำนงเมื่อไหร่เพราะอะไร
แสดงความจำนงประมาณ2ปีที่แล้วฮะก็คือตอนเราบริจาคเลือดว่าสนใจกรอกบริจาคไหมก็คิดว่าไม่มีอะไรจะเสียฮะก็
ยังไงเราก็บริจาคเลือดอยู่แล้ว
ลงทะเบียนไป ใช่ครับก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ก็กรอกเอกสารเพิ่มไปอีกแบบใบหนึ่ง
เพิ่มอีกใบหนึ่งแล้วก็ตอนบริจาคเลือดเขาก็เก็บเลือดเพิ่มไปจากที่บริจาคอยู่แล้วก็เลยไม่มีอะไรครับ
ครับ เสร็จปั๊บวันหนึ่ง
วันหนึ่งนั่งเรียนหนังสืออยู่ธรรมดานี่แหละครับก็มีโทรศัพท์เข้ามาก็ออกไปรับเขาก็บอกว่ามีผู้ป่วยเป็นชาวเกาหลี เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
แบบเดียวกันนี้
ต้องใช้สเต็มเซลล์ นี่ฮะก็เรายินยอมจะบริจาคไหมก็โอเคแล้วเขาก็นัดไป brief อีกทีนึงครับ
ในปีเดียวกันเลยเหรอ
ครับปีเดียว
นี่ดวงจะได้ช่วยคนนะ วิธีการครับคราวนี้คนงงว่าเอาล่ะฉันไปอยู่ในฐานข้อมูลฉันไม่ได้ลำบากลำบนอะไรแล้วตอนไปบริจาคจริงอ่ะ
อืม
จะทำให้สุขภาพฉันแย่ลงไหมฉันจะบาดเจ็บเยอะแยะไหมในระหว่างการบริจาคเอาเลย
ของผมเนี่ยจะเป็นการเก็บจากเส้นเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีช่วงที่ต้องฉีดฮอร์โมนเร่งเม็ดเลือดขาวออกมาก่อนประมาณ4วันอันนี้ต้องทำติดกัน
ครับ 4 วันฉีดยาเข้าที่
ฉีดธรรมดาครับฉีดติดเหมือนฉีดปกติเลย
เหมือนฉีดยาปกติ วันละเข็ม
วันละเข็มครับ
4วัน
4วันติดกัน
อันนี้คือทำให้ร่างกายที่ปกติเราผลิตเลือดขาวสมมุติเท่านี้ผลิตเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ผลิตเม็ดเลือดขาว อืม
เพื่อให้เอาไปช่วยคนอื่น
ครับ
ครบ4วันแล้วไงต่อเดี๋ยว4 วันนี้ต้องหยุดงานไหมต้องนอนโรงพยาบาลไหม
ครบ4 วัน อ๋อไม่ครับก็นัด
ไปฉีดยาแล้วก็
ฉีดยาทุกวันเวลาเดียวกันนะครับอย่าง
ไปใช้ชีวิตต่อ
จะนัดเป็นบ่าย 3ทุกวันอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ไปเรียนหนังสือธรรมดาแล้วก็ พอบ่าย 3ก็ไปฉีดเข็มหนึ่ง5นาที10นาทีเสร็จแล้วก็กลับมาทำธุระต่อ
ครับ
อย่างเงี้ยครับ
พอครบ4วันเสร็จ
ครบ4วันเสร็จเนี่ยเขาก็จะนัดว่าเราต้องไป admit ที่โรงพยาบาลก็3วันจะอยู่ในห้องปลอดเชื้อเลย
ครับ
วันแรกเราก็นอน
จริงๆแล้วมี3วันที่ท่านจะเสียจริงๆ
อือฮึใช่ครับ3 วันคือ 3วันที่บริจาคก็คือไปนอน1วันวันที่นอนเฉยๆเลยให้พักผ่อนให้เต็มที่
คือวันที่บริจาค นอนเฉยๆก่อน
ฮะแล้ว
โอเค
วันที่2เนี่ยคือวันที่เก็บ
2
ก็คือจะไปเก็บที่กาชาดก็เป็นคล้ายๆบริจาคเลือดครับจะเป็นเข็มเข้าที่แขน
เก็บทำไง เข็มเข้าที่แขน
2ข้าง
ครับ
ข้างหนึ่งออกข้างหนึ่งเข้าแล้วเครื่องก็จะปั่นแยกเอาเม็ดเลือดขาวออกไป
หลักการง่ายๆดึงเลือดจากแขนข้างหนึ่งไปกรอง
เข้าเครื่อง
เอาสเต็มเซลล์ไว้ ปล่อยเลือดกลับเข้ามาแขนอีกข้างหนึ่ง
ใช่ครับใช่เท่าเก่า
เลือดเท่าเก่าแต่ลดสเต็มเซลล์เขาเก็บเอาไว้ที่เครื่อง
ใช่ครับเขาก็จะเก็บออกไป
นานไหมครับทำงี้
ประมาณ3ชั่วโมงครับ
เสร็จปั๊บเสร็จเลย
เสร็จปั๊บก็เขาก็จะเอาไปตรวจนับ
นี่วันที่2นะ
ครับเราก็ส่งเรากลับไปที่โรงพยาบาลที่เราพัก
ครับ
ครับแล้วเขาก็จะมาแจ้งผลว่าตรวจนับได้เท่าไหร่พอไหมถ้าไม่พอเนี่ยก็จะอาจจะมีเรียกเก็บอีกวันนึงแต่ถ้าพอก็คือพักผ่อน
อ๋อมันจะมีจำนวนสเต็มเซลล์ที่ต้องใช้
ใช่ใช่
ว่าเท่านี้ถึงพอ
ใช่ครับ
พอไหมของคุณ
พอครับครั้งเดียวพอเลย
พอแล้วเราต้องทำอะไรต่อ
ก็อีกวันนึงก็พักผ่อนเตรียมกลับบ้านครับ
อ๋อวันแรกนอนพักผ่อนวันที่2เก็บสเต็มเซลล์วันที่3พักผ่อนอีกวันหนึ่ง
ใช่ครับบ่ายๆก็กลับได้แล้วครับ
ชีวิตมีคุณภาพด้อยลงอะไรบ้างไหมมีเหน็ดเหนื่อยมีเจ็บป่วยมีบาดเจ็บมีอะไรกลายเป็นคนอ่อนแอไม่มากขึ้นไหม
ไม่ครับก็ยังเที่ยวเยอะเหมือนเดิมขึ้นเขาลงห้วยอะไรไป
เที่ยวหมายถึงเดินทางนะไม่ใช่
ครับครับ
ก็คือชีวิตปกติ
ปกติครับปกติ
เสียเวลา 3วัน
ครับช่วยชีวิตหนึ่งคน
ความรู้สึกคุณเป็นไงบ้าง
มันอธิบายไม่ถูกครับมันดีมันรู้สึกว่า เรามีโอกาสอะที่ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนให้ที่เขาเหมือนเขาไม่มีหวังแล้วอะให้มันกลับมา มีชีวิตได้นี่มันเป็นอะไรที่ มันยิ่งใหญ่อะครับ
อยากจะฝากบอกอะไรคนที่ยังลังเลอยู่เฮ้ยแล้วจะไปดีหรือว่าจะยังไงดีว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยในใจเรา
ก็อยากจะบอกว่ามันก็ไม่มีอะไรอะครับก็ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนแลกกับเราเสียเวลา2-3วันเท่านั้นเองมันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียเวลาเรามากแล้วชีวิตคนหนึ่งคนผมว่ามันมีค่านะครับ
มันมีค่าเราแค่เจ็บตัวนิดหน่อย
เราแค่นิดเดียวมันนิดเดียวอะครับมันแค่เข็มเอง
อันนี้จะขอเสริมนิดนึงสิ่งที่คนกลัวผมว่าอย่างแรกที่เราเคยคุยกันมาก็คือว่าคนชอบไปคิดว่าไขกระดูกกับไขสันหลังเหมือนกันซึ่งไม่ใช่
เชิญ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าคุณต้องมาเอาไขกระดูกจาก
ไม่ใช่
ไขสันหลังครับซึ่งไม่ใช่อันนี้ต้อง
สันหลังผมไป อันนี้เป็นความเชื่อเข้าใจผิด
เป็นความเข้าใจผิด นะครับเพราะชื่ออาจจะคล้ายๆกัน แล้วโดยวิธีสมัยนี้ที่ทำปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นะครับก็เป็นอย่างที่ว่าก็คือเอาเลือดออกเข้าเครื่องแล้วก็เอาเลือดเข้า
คืนให้ครับคืนให้
ไม่ได้มายุ่งกับกระดูกนะไม่ได้มาขูดกระดูกสันหลังคุณไปอะไรอย่างเงี้ยอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้น
ไม่ได้มายุ่งกับ ไม่ได้มา ใช่ครับ อันนี้ก็อยากจะขอฝากไว้ด้วยเพราะจะได้เป็นการเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจ
ครับ ด้วยกติกาของกฎหมายบ้านเราผู้บริจาคกับผู้รับบริจาคจะไม่เจอกัน
ไม่เจอครับไม่เจอ
คือกฎหมายบ้านเราคือไม่มีการซื้อขายใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ต้องเจอกันเลยดีกว่า กรณีของคุณ
เป็น
ช่วยใคร
ผู้ชายเกาหลีครับอายุรู้สึกจะประมาณ40ปี
แค่นี้ที่ผู้พูด
ครับเท่านี้ที่เรารู้ ฮะ
เขาอาจจะเป็นคุณพ่อของลูกยังเล็กที่ถ้าเราไม่ช่วย
ใช่ใช่ อาจจะเป็นครอบครัวของเขาที่แบบ มีความจำเป็นที่ยังต้องการเขาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ผมอนุโมทนาจริงๆนะผมมีความรู้สึกว่าเวลาผมมองคุณแล้วผมรู้สึกว่า เท่ว่ะฝากรณรงค์ฝากบอกผู้คนว่าทำไงครับทำไมเราจึงเป็นคนบริจาคเลือดบ่อยๆทำไมเราจึงเป็นคนยินยอมบริจาคสเต็มเซลล์ และทำไมเราจึงมีความสุขในวันนี้
คิดว่าบุญที่ใหญ่ที่สุดอะครับก็คือช่วยชีวิตคนฮะ มากกว่าสร้างวัดสร้างวิหารผมว่าช่วยชีวิตคนหนึ่ง
อันนั้นสร้างวัตถุไม่รู้
ไม่รู้ว่ามีใช่ไม่รู้ว่ามันจะให้ผลยังไงแต่ช่วยชีวิตคนหนึ่งคนให้เขาสามารถกลับมามีชีวิตได้เนี่ย
วัตถุจะสร้างคนหรือเปล่า
ผมว่ามันอย่างที่บอกว่ามันยิ่งใหญ่เราก็อยากรณรงค์ให้ไปลงชื่อขึ้นทะเบียนกันมาเยอะๆครับวันใดวันหนึ่งที่แบบโทรศัพท์มันดังขึ้นมาแล้ว โอเคเนี่ยคุณมีโอกาสนี้แล้วนะที่จะช่วยชีวิตคนหนึ่งคนน่ะ
แล้วจริงๆคุณต้องเป็นผู้เลือกใช่ไหมว่าวันนี้โทรศัพท์ดังอ๋อผมไม่สะดวกครับผมไม่ให้
ใช่ครับ
ก็ได้เพราะมันคือการบริจาค
มันอยู่ที่เราครับอยู่ที่เรา
มันอยู่ที่เรา
ครับแต่ถึงจุดนั้นผมว่าใครจะใจร้ายขนาดนั้น
ใครจะไม่ให้ มีข้อมูลเพิ่มนะครับมีผู้ลงทะเบียนบริจาคสเต็มเซลล์น่าจะในไทยนะนี่ข้อมูลจากสภากาชาด 182,064 รายมีผู้ป่วยได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไปแล้ว194 ราย มีผู้ป่วยที่รอยังไม่ match รอที่มาลงทะเบียนนะว่ารอกับสภากาชาด 1,522 รายรออยู่จะเห็นได้ว่า แหมมัน เทียบกับ63ล้านคนเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยอย่างนี้
อย่างที่ผมเรียนว่าการที่ไปขึ้นทะเบียนมันคือการขึ้นทะเบียนจริงๆมันไม่ใช่การที่ว่าเราจะไปสัญญาว่า ผมจะไปปลูกถ่ายสเต็มเซลล์คุณต้องเจอก่อนเพราะโอกาสที่คุณจะเจอคู่ของคุณเนี่ย มันยากมาก
ทุกคนมีโอกาสจะช่วยเหลือคนขอให้ ได้ทำอะไรสักอย่าง
ใช่ครับถึงแม้ว่า จะไม่สามารถช่วยน้องได้คนไทยอาจจะไม่สามารถช่วยน้องได้แต่อย่างที่ผมบอกคนอิตาเลียนที่ลงมาเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์เยอะกว่าเพราะเขาเป็นลูกครึ่งแต่เราได้เห็น
ครับ
ความเป็น
หัวจิตหัวใจของใช่ไหม
หัวจิตหัวใจของคนไทยซึ่งเวลามีโอกาสที่จะได้ไม่รู้จะได้ช่วยหรือเปล่าแต่คิดจะช่วยเนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วจะเป็น
แค่นี้ก็ดีแล้ว
พระสงฆ์จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จะเป็นใครที่ ผมยินดีที่จะมาให้เนี่ยผมว่าแค่นี้น้องก็มีความสุขมากแล้ว ที่ได้เห็นว่าตัวเขาเองซึ่งใช้ชีวิตมาตลอดเพื่อช่วยคนเนี่ย สามารถจะมีกระแสสร้างกระแส ถึงตัวเองอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์เลยก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้คนอื่นมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตต่อไป
ครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ส่งต่อเรื่องของลาร่า และขอบคุณโดยเฉพาะทุกคนที่ไป test แล้ว สำคัญมากที่ ทุกคนไม่แชร์อย่างเดียวแต่ไป test ด้วยค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าลาร่าจะเจอ match หรือไม่ แต่อย่างน้อย คุณก็ได้ช่วย คนที่เป็นลูคีเมียอย่างลาร่าอื่นๆ ในอนาคตต่อไปได้
ผมว่าโลกเราขับเคลื่อนด้วยพลังบางอย่างที่ยังโอบอุ้มสิ่งที่ไม่ดีในโลกทำไมเรายังไปต่อได้ก็คือพลังของความรัก ลาล่าและครอบครัวได้แสดงให้เห็นถึงพลังที่อยากจะไม่ได้รักเฉพาะตัวเองแต่รักทุกคนในโลกว่าเราทำอะไรได้ พลังแห่งความเกลียดเนี่ยเราเห็นในประวัติศาสตร์ยกพวกไปตีกับมันไปฆ่าฟันกันอุตส่าห์ยกไปนะ คราวนี้มาดูพลังแห่งความรักช่วยเดินทางออกไปช่วยทำอะไรสักอย่าง นอกจากแชร์นอกจากไลค์นอกจากอะไรแล้วเรามีเลือดมีเนื้อทุกคนนี่ต้นทุนธรรมชาติที่เรามีอยู่ใช้พลังของความรักออกไปทำแล้ววันหนึ่งท่านอาจจะได้ช่วยเหลือคนเหมือนคุณสิทธา ขอบคุณมากครับคุณสิทธาครับ ขอบคุณดร.ศรัณย์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอให้พระคุ้มครองน้องลาล่าด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับนี่คือรายการเจาะใจในช่วงนี้พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเราครับ
การควบคุมอาหารด้วยการกินชีสเบอร์เกอร์เนี่ย
ไม่น่าเลย
มันไม่น่าเป็นไปได้มีหนังสารคดีชื่อเรื่อง
ครับ
Fast Food Nation มันเป็นหนังที่ทำให้คนตระหนักถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เธอบอกว่าเธอดูหนังเรื่องนี้แล้วหิวตลอดเรื่อง มันจะรู้สึกผิดทุกครั้งที่จะต้องสั่งข้าวขาหมูมากินทั้งที่ความจริงแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ผิดขนาดนั้น